ไง เออ ให้ดูเรียวๆเลยนะว่ามัน น่ากินจริง ไม่ใช่เมคเลยนะ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้พระสูจะพาไปหาของอร่อยๆย่านมทสกันนะครับผมในเมืองก็ขับมาได้นะผมบอกเลยร้านเนี่ยอร่อยทุกอย่างแล้วก็ราคาไม่แพงให้เยอะอีกต่างหากนะครับผมเจ็ดสิบเก้าบาทหกสิบเก้าบาทนะฮะแล้วก็เมนูหลักๆของร้านนี้นะครับผมก็คือเป็นมาม่าหม้อไฟชีสแบบเกาหลีนะครับผมให้เครื่องเนี่ยเน้นๆเลยแล้วก็อร่อยทุกเมนูด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีปิ้งย่างสไตล์เกาหลีมีกิมจิมีข้าวผัดกิมจิสปาเกตตี้นะครับผมนะขี้มงขี้เมาคาโบนาร่านะครับแต่ว่าเรานี่ไม่ขี้เมานะ <laughs> นะฮะแล้วก็จะเป็นเมนหลักๆที่อร่อยอร่อยของร้านนี้เลยก็คือเป็นไฟชีสนะครับที่ขึ้นชื่อเลยแล้วก็ชาพีชของทางร้านไปอยู่ไม่ไกลนะครับผมอยู่หน้ามอเตอร์สเองเดี๋ยววันนี้พระสุจะพาไปชมบรรยากาศร้านกันนะครับผม มีอะไรกินบ้างครับลุง
ข้าวมันไก่ไหม
โอ้โห อุตส่าห์เป็นอินฟูจะดึงลูกค้ามาให้ทำข้าวมันไข่
นี่อะไรกล้องเหรอเนี่ย
เอ้า
ใช่เหรอ
อันนี้ครับอันนี้ลุงโนดครับยุคหิน ลุงโนดยุคหิน
อ๋อต้นมันเล็กเหรอโกโปรเหรอ
นี่เมนูแนะนำที่ผมบอกชาพีช ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น มาม่าเกาหลีแต่ว่ามาม่าก็จะมี แบบหม้อใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย ลูกค้าดูเลยเดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ราคาไม่แพงหกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าเห็นไหมเต็มเลยเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าดูดินี่บรรยากาศก็จะมีสวน ก็สามารถที่จะนั่งกินที่ร้านก็ได้ หรือว่าจะกินที่สวนก็ได้เหมือนกันได้สองจุดนะครับที่จอดรถก็อยู่ด้านหลังนี่ มามอเตอร์ไซค์ก็ได้นะฮะนี่ฮะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมีพี่ๆจากเพจมาถ่ายรูปในเครือวงในสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้เยี่ยมเนี่ยเมื่อยเมื่อยทุย
ไปหลงป่าเลยพี่ <laughs> วันนี้เชิงครึ้มๆเหมือนฝนจะมาแต่ก็ไม่มานะพี่โนด
กูปักตะไคร้เอา
ท่วม
ท่วม
พี่ป่าท้ายมันก็ท่วมมาเด หูจะป่าของชัยตกหนามากเลยนะเออตกแบบลมฝนถล่มทลายเพราะพี่ปักตะไคร้หรือเปล่า
เหรอ นั่นไงมันไปตรงนู้น
ผมว่าแล้วท่วมท่วมขิงหน่อยว่าว่า
นี่เพิ่งไปเมื่อกี้เต็มร้าน
อะ กินเต็มร้านเลยอะ
เออเต็มเนี่ยเต็มโต๊ะไปหมดเลย
นี่กูขิงสัมภากรเข้าได้ไหม
อย่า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 เพิ่งได้โอกาสหน้า
เออ ไว้โอกาสหน้า
โอกาสหน้า
เข้ามากินได้
แต่มีเออคุยกับพี่มงคลพี่มงคลเขาบอกว่าเขาอยากจะไปอัพอาหารเขาก่อนแล้วเราค่อยไปถ่าย
ได้ได้ก็นัดมาก็ได้
เออเขาเขาบอกว่า
ร้านอะไรนะครับ
ฮอป ฮอปฮอปเบียร์
ฮอป
อ๋อโอเค
ข้างๆเลื่อนลม
แล้วเขาบอกว่าถ้าวันนี้ให้ให้ให้ไปกินเบียร์ที่ร้านเขาก่อน
เฮ้ยขี้เมานะ
ให้ไปกินเบียร์ที่ร้านเขาก่อน
ได้ได้ก็นัดมาก็ได้
จบจากนี่แล้วก็ไป จบจากอาหารแล้วก็ไปกินเครื่องดื่มที่นู่น
พี่เขาไม่กินเบียร์เขาเลิกทุกอย่างแล้วอาบ
จริงอ่ะ
อาบนวด
ถ่ายจนเขินเลย
เด็กเด็กเอ็นเบียร์เลิกทุกอย่างแล้วรักครอบครัว
เลิกเลยเหรอ จริงอ่ะ
จริง ฝากเพจส่วนตัวหน่อยเป็นช่างภาพรับได้ทุกงานยกเว้นงานเอ็นเพจ เอ็กซ์ แอล Photo แล้วก็ สตู Yellow House อ่าเดี๋ยวเตรียมตัวเลยใครกำลังหาสตูถ่ายน่ารักน่ารักนะ
Yellow House Studio จ้ะ
รอรอไม่นานเกินรอ
Yeah
โดยทีมงานมืออาชีพนี่อย่างถูก
จานเท่านี้
แต่เท่านี้เนี่ยเบลเลอร์เลยเนี่ย
จานใหญ่กว่าเดิมอีก
เนี่ยอันนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะ
ใช่ใช่
เชี่ยโคตรเยอะ อันนี้
นี่
มันมันนักศึกษาขายนักศึกษาอิ่มๆไป
อะไรเอ่ย
เออ
ไอ้นี่ข้าวซอย
เย่
แต่ก็ที่ข้าวซอย
น่ากินมาก
ใช่เมี่ยงเหรอใช่เมี่ยงเหรอ
ไอ้นี่มะเขือมะมะเขือ
สปาเกตตี้ข้าวซอย
มะเขือเทศก็ปลูกตรงนี้แหละไม่ไม่มีสาร
เจ๊นี่เป็นน้ำซุปต้มยำ
ใช่
น้ำซุปสูตรใหม่ของทางร้านให้ดูเรียวๆเลยนะว่ามัน น่ากินจริง ไม่ใช่เมคเลยนะ
เอาช้อนไหม
น่าทานมากครับอาหาร อันนี้อะไรมัสมั่น
ดีขนาดนี้
<laughs> เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูมัสมั่นผม
เดี๋ยวดูว่าน้ำมัน
ดู ดูมันตื้น
โอเคสามสองหนึ่ง
ตายแล้ว ท่าห่อทำท่าห่อ
เออโอเคเข้าปากเลย มับ
แล้วบอกด้วยนะครับรสชาติเป็นยังไง
เออเออ เอ๊ะเอาใหม่ เฮ้ย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
หมายถึงว่าห่ออีกคำมันต้องใส่ข้าวด้วยกูลืม
เป็นไงครับ คืออะไรครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตสอบถามนะครับทำไมถึงขายเมนูละเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้า ราคาไม่ถึงร้อยเนี่ย เพราะอะไร
อยาก อยากให้น้องๆได้ทานแบบอาหารที่มีคุณภาพในราคาย่อมเยา
ให้เยอะด้วยนะ
ให้เยอะ
ให้เยอะไปไหม
ก็นิดนึง <chuckles> แต่บางคนแบบอาจจะไม่อิ่ม
นิดนึง
แต่ว่าก็บอกได้เดี๋ยวพี่เพิ่มให้
อืม อืมน่าเนี่ย
จ้ะอย่างข้าวเปล่าอะไรเงี้ยเพิ่มสิบบาทเปล่าเราเล่น
ใจดี เพิ่มสิบบาท <laughs> เอาดีๆ
<chuckles> เพิ่มได้เพิ่มได้
เอาดีๆแต่แต่แต่ส่วนมากมาก็ไม่ค่อยได้เพิ่มเพราะว่า
ไม่อิ่มเพิ่มได้ จ้ะ เยอะอยู่แล้ว
เยอะอยู่แล้วก็ให้ดูให้ให้ให้ดูจากที่เราถ่ายแหละ
ใช่
อันนั้นคือตามจริงนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าถ่ายเพื่อแบบเอามาถ่าย
ไม่ได้ถ่ายโปรโมทแต่ว่า
ไม่ได้ทำโปรโมท
รูปก็อาจจะแบบไม่ต้องบอกนิดนึงเผื่อบางทีรีบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ารีบอาจจะลูกค้าเยอะเพราะวัน่นี้ก็สามสิบโต๊ะโดยประมาณตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ใช ค่ะ ค่ะ
ฝากด้วย
ฝากด้วยนะคะร้านโปรด
อยู่แถวไหนครับ
มทสประตูหนึ่งค่ะ
มาง่ายๆ
ค่ะง่ายๆใช่โปรดมทสจ้ะ
ตั้งเลยว่าโปรดมทส โอเค ฝากร้านพี่แซนพี่โรจน์ด้วย
ฝากร้านหน่อยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ